ปล่อยทุกข์ให้อยู่ตรงนั้น แล้วฉันอยู่ตรงนี้ โอปป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าบางทีเราทุกคนก็ไม่ได้เตรียมใจกับความทุกข์เท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นการถูกทอดทิ้งจากคนที่เรารัก หรืออาจจะเป็นการที่โดนดูถูกจากใครบางคน หรืออาจจะเป็นคำพูดใครบางคนที่ไม่เข้าหูเรา หรืออาจจะเป็นความทุกข์ด้านการเงิน การงาน และอื่นๆ ที่เราได้มีโอกาสพบเจอในชีวิตนี้ แน่นอนครับ ในชีวิตนี้ไม่มีใครอยากที่จะเจอความทุกข์และปัญหาหรอกครับ แต่เมื่อสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว จงจำไว้เสมอว่า จงหาบทเรียนให้มากที่สุดจากเรื่องเหล่านั้น ในชีวิตนี้เราทุกคนหวงความสุขกันทั้งนั้นครับ ไม่มีใครอยากจะเจอหรอกความทุกข์ ไม่มีใครอยากให้ใครทำไม่ดีกับเรา ไม่มีใครอยากให้ใครพูดไม่ดีกับเรา ไม่มีใครอยากให้คนอื่นเนี่ยคิดไม่ดีกับเราจริงไหมครับ บางครั้งเรามักจะคิดว่า เราทำไมถึงไม่มีค่าอย่างนี้นะ บางครั้งเราก็เผลอคิดว่าเราไม่เก่ง บางครั้งเราก็เผลอคิดว่าเราไม่ดีพอ แต่แน่นอนครับ นั่นเป็นการคิดที่เป็นสิ่งจอมปลอม ที่อยู่ในห้วงความคิดของคุณ ความคิดบางอย่างเป็นความคิดที่หลอก เพื่อจิตใต้สำนึกเนี่ยมันผลิตขึ้นมา เพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกที่ไม่ต้องไปทำอะไรบางอย่าง ตัวเองจะได้ไม่ต้องล้มเหลว จะได้ไม่ต้องเจ็บ จิตใต้สำนึกมักจะส่งเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นความคิดหลอกให้กับคุณเสมอ เพราะฉะนั้นจงระวังความคิดของคุณให้ดี มันมีทั้งการคิดถูกและการคิดหลอก การคิดหลอกทำไมจิตของเราต้องสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาหรอโอป้า มันสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการเก็บคุณไว้ให้ปลอดภัยยังไงล่ะครับ จิตใต้สำนึกเขารักเราครับ เขาไม่อยากให้เราเจ็บปวดกับบางเรื่องอีก มันจึงบอกเราว่าไม่ต้องลงมือทำหรอก เลิกทำซะดีกว่า ไม่ต้องเป็นคนดีเท่าไหร่หรอก ไม่ต้องเป็นคนสม่ำเสมอหรอก ไม่ต้องอยากได้อยากดีมากหรอก ถ้าเราเนี่ยรวยเกินไป เดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าเราเนี่ยโลภมาก ถ้าเราโดดเด่นเกินไป เดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าเราไปแข่งขันกับเขาอีก อยู่สบายๆดีกว่า แน่นอน ความคิดเหล่านั้นมักจะเป็นเสียงกระซิบที่คุณแทบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ เหล่านั้นเรียกว่า inner voice หรือเสียงเล็กๆ ที่อยู่ภายในตัวของคุณ ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว บางคนโชคดีหน่อยก็จับมันได้และทำลายมันซะ บางคนโชคดีหน่อยจับมันได้ แต่ก็อยู่กับมันตรงนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นความทุกข์เป็นเรื่องของการอนุญาตให้ตัวเองทุกข์ ความสุขก็เป็นเรื่องของการอนุญาตให้ตัวเองสุข ไม่มีใครอยากเจอความทุกข์ คำคำนี้มันเป็นเหมือนคำที่เรียบง่ายครับ แต่มันจริงที่สุด เราอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยทุกข์ทนได้ถึงแค่ไหนกันเชียว แล้วเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้นานแค่ไหนกันเชียว มันเป็นแบบนั้นเลยครับ บางครั้งในชีวิตเราเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจรับอารมณ์จากใครบางคนที่เขาพูดแย่ๆกับชีวิตของเรา เขามักจะดูถูกเรา เขามักจะพูดคำแย่ๆจากเรา หรือพูดจาเสียดสีเรา จับผิดเรา เรารู้สึกไม่ดีจริงไหมครับ ไม่มีใครอยากตกเป็นเหยื่อของใครจริงไหมครับ ไม่มีใครอยากจะเป็นหุ่นเชิดของใครจริงไหมครับ มีเพียงแต่การอยากเป็นอิสระในด้านของจิตวิญญาณของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ ถ้ามีใครบางคนทำไม่ดีกับคุณ ไม่ได้หมายความว่าเขาเกลียดคุณ แต่เขาอาจจะรักคุณมาก จนทนเห็นสิ่งที่คุณเป็นไม่ได้ เพราะใครบางคนอาจจะมีอดีตหรือปมด้อยในอดีตของเขาอยู่ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ เพราะมนุษย์ทุกคนต่างมีอดีตแตกต่างกันไป ถูกเกิดมาด้วยต้นทุนชีวิต ด้วยคำสอนแตกต่างกันไป แต่แน่นอน ในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดี มันมีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีที่รู้เท่าไม่ถึงการ ให้อภัยสิ่งเหล่านั้น แล้วเรียนรู้ให้มากที่สุดว่า เรื่องนี้มันให้อะไรกับเรา เรื่องนี้มันให้ความเจ็บปวดก็จริง แต่ในความเจ็บปวดนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นผู้พ่ายแพ้ คุณไม่เก่ง คุณไม่ดีพอ แต่ความเจ็บปวดนั้นอาจจะทำให้คุณย่อตัวลงสักครู่หนึ่ง เพื่อที่จะกระโดดให้สูงมากกว่าเดิมยังไงล่ะ บางครั้ง การเจ็บของคุณอาจทำให้รู้สึกแบบ เจ็บปวดจนแบบไม่อยากจะไปต่อ อยากจะเลิกลงมือทำอะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกท้อเหลือเกิน ฉันรู้สึกกลัวเหลือเกิน แน่นอน ธรรมชาติเมื่อเรามีความกลัว เรามักจะหลีกเลี่ยงหรือหนี นั่นคือกลไกของสมองครับ สมองของมนุษย์ถูกโปรแกรมขึ้นมาบนโลกใบนี้เพื่อให้เอาตัวรอด มันคือโปรแกรมการเอาตัวรอด เช่น เราเห็นน้ำร้อนเราจะไม่เอามือไปจับ เราเห็นปลั๊กไฟเราจะไม่ใช้มือที่เปียกไปจับ เวลาเราเห็นงู เรามักจะวิ่งหนีถูกไหมครับ แน่นอน มนุษย์ถูกโปรแกรมให้เอาตัวรอด เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลัวอะไรบางอย่างที่เรากลัวในตอนนี้ กลัวคนอื่นไม่ชอบเรา กลัวคนอื่นคิดไม่ดีกับเรา กลัวเราจะล้มเหลว เรากลัวเราไม่ดีพอ เรากลัวเราไม่คู่ควร สิ่งเหล่านี้มักจะหยุดเราจากการลงมือทำเสมอ บางครั้งเราสร้างอะไรบางอย่างมาทั้งชีวิต เราอาจจะเลิกและล้มเลิกมันไป ณ ชั่วขณะเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นชั่วชีวิตของคุณ เพียงแค่คุณคิดว่าคุณไม่ดีพอ มีเพื่อนคนหนึ่งของโอป้านะครับ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนดีมีจิตใจดีกตัญญูรักพ่อแม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาครับ เขาเนี่ยเคยเป็นคนที่เก่งก็จริง แต่เขาดันไปรับเอาคำพูดของใครบางคน จนรับเอาบ่อยๆเข้า บ่อยๆเข้า ว่าเขาไม่เก่ง เขาไม่คู่ควร เขาไม่ดีพอ และแน่นอนครับ คุณคิดว่าผลลัพธ์กับเพื่อนของโอป้าจะเป็นอย่างไร ณ ปัจจุบันจากคนที่เคยขายเก่ง ขายดีที่สุด ขายเก่งขนาดไหนล่ะครับ สามารถขายออนไลน์จนมีเงินสดเนี่ย ที่จะซื้อเนี่ย ของที่เขาต้องการในหลักล้านเลยทีเดียว แต่เขาปัจจุบันกลายเป็นคนไม่เก่ง กลายเป็นคนที่จำไม่ได้อีกครั้งเลยว่าตัวเองเก่งมากแค่ไหน กลายเป็นคนที่อ่อนแอ ร่างกายก็ไม่แข็งแรง ความคิดอ่านไม่สามารถทำได้ดีเยี่ยมเหมือนแต่ก่อน มันไม่ใช่โรคร้ายครับ แต่มันเป็นโรคแห่งความคิดครับ ที่เราปล่อยทุกข์ให้อยู่ตรงนั้น และเราก็ยอมให้ทุกข์ทำลายเรา เขานะครับไม่ยอมปล่อยวางในคำพูดนั้น ที่มีใครบางคนใส่โปรแกรมไม่ดีให้กับเขา ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แน่นอน คนอีกคนหนึ่งก็ได้ทำลายคนอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันด้วยพลังแห่งคำพูด เห็นไหมครับว่าคำพูดมันสำคัญ เวลาที่ใครบางคนพูด แล้วเราเผลอไปรับเอา แล้วบังเอิญนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่ เวลาได้ยินอะไรซ้ำๆ ก็มักจะเชื่อสิ่งนั้นครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่น่าเชื่อก็เถอะ ถึงแม้ว่าเราจะทำดีมามากแค่ไหนก็เถอะ เพื่อนโอปป้านะครับ กลายเป็นคนที่ไม่มีเงิน ขายไม่เก่ง คิดว่าตัวเองไม่ดีพอ เอาง่ายๆครับ กลายเป็นคนที่เป็นคนธรรมดา แทนที่เขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆ ในระดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับ ของการเป็นนักขาย เขาแค่รับโปรแกรมจากคนอื่นมาครับ จงจำไว้ว่า โปรแกรมที่ไม่ใช่ อย่าไปรับเอา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครบางคน ชวนบทสนทนาให้เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แล้วเขาจะ เออ วันนี้เราว่าจะพูดเรื่อง จุดๆๆ เออ วันนี้เราคิดว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เออ เราคิดว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนั้น เออ ช่วงนี้เราคิดว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น หรือมีใครที่คิดว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่เราอยากจะเล่าให้เธอฟัง เรารีบเบี่ยงเบนเลยครับ จากบทสนทนาเหล่านั้น จงจำไว้เลยว่า ถ้าอยากจะมีความสุขกับชีวิต และความสงบกับชีวิต จงหันหลังให้กับคนเหล่านี้ซะ ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องเก็บคนเหล่านี้ไว้ในชีวิตของเรา ไม่ว่าด้วยทางใดก็ตาม เพราะคำพูด การกระทำ ความคิดที่ไม่เอื้อต่อความสำเร็จของคุณ ไม่เป็นผลดีครับ ถ้าคุณจะต้องหยุดลงมือทำ หรือทิ้งความฝันคุณทุกอย่าง ไว้เพียงเพราะคนพวกนี้ คนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณเลย คนที่ดูถูกคุณ คนที่พูดไม่ดีกับคุณ มันไม่ได้หมายความว่าการที่คุณโดนดูถูกจากคน การที่มีใครบางคนมาจับผิดคุณ หรือคิดไม่ดีกับคุณ พูดไม่ดีกับคุณ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่าครับ เวลาที่เราทุกคนนะครับไปรับโปรแกรมคำพูดจากคนอื่นมา ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ และถูกโปรแกรมสิ่งนี้ซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว เรามักจะอ่อนไหวกับคำพูดเหล่านี้ครับ แน่นอนคำพูดลบๆเหล่านี้มันกระตุ้นอารมณ์เชิงลบของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ คุณจำเป็นต้องไปต่อ หลายครั้งเรารับคำพูดที่ไม่ดีจากคนอื่น จนเราได้ถามตัวเองว่า ฉันเกิดมาทำไม คนอื่นทำให้เรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อย ยังไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้มากพอเท่ากับว่าเราคิดว่าเราไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินจากคนอื่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะไม่สำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีพอ การที่เราจะเปลี่ยนเรื่องทุกอย่างมาจากการที่เราเปลี่ยนความหมายที่เราเป็นที่เราเจอ ใครบางคนอาจจะบอกว่าเราไม่เก่ง นั่นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ใครบางคนอาจจะบอกว่าเรายังไม่ดีพอ นั่นก็แค่เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ทุกครั้งที่คุณบอกว่ามันเป็นเรื่องของเขา จิตใต้สำนึกคุณจะเริ่มแยกแยะทันทีครับว่านี่ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่ของฉัน มันก็จะไม่รับเอาอารมณ์นั้นของเขามาอยู่ที่ใจของคุณ จิตใจของคุณนั้นมันเป็นเนื้อแท้ที่มีค่า คุณเองนะครับไม่ว่าจะเจอความสำเร็จหรือล้มเหลวหรือเจอปัญหาหรือความทุกข์อยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักและความสัมพันธ์ต่างๆ คุณมีค่าเสมอครับ เพียงแต่การมีค่านั้นจะต้องอยู่ให้ถูกที่ ถูกคนและถูกเวลา เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อในคำพูดของใคร อย่าตกเป็นเหยื่อในความคิดของใคร ถ้ามีความเจ็บเกิดขึ้น ถ้ามีความทุกข์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้น นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณควรปล่อย แน่นอนในการปล่อยนั้น คุณไม่จำเป็นต้องโกรธหรือเกลียดใครบางคน หรือน้อยใจใครบางคนครับ อย่าได้โกรธคนอื่นและอย่าได้โกรธตัวเอง อย่าได้ตัดสินใครอีกเลยในชีวิตนี้ จริงๆชีวิตของเราต้องการแค่ความสุขและความสงบ อยู่ในสมดุลที่พอดีครับ เราสามารถเก็บเรื่องราวดีๆของใครบางคน ไว้ในห้วงจิตใจของเราอยู่เสมอ จงจำไว้เลยว่า ครั้งหนึ่งใครบางคนก็อาจจะมีรอยยิ้ม อาจจะมีการกระทำที่ดีๆกับคุณ รักคุณ เอ็นดูคุณ เกื้อกูลคุณ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นวันนี้จะทำให้คุณทุกข์ใจอย่างไร ทำให้คุณเสียใจอย่างไร น้อยใจอย่างไร แต่เชื่อเถอะครับว่า ไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดี ไม่มีใครอยากให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ไม่ว่าเราหรือเขา ไม่มีใครอยากทำไม่ดีกับเราหรอกครับ เขาเหล่านั้นเองก็อาจจะไม่รู้ตัว การที่ใครบางคนทำไม่ดีกับเรา มันไม่ใช่ความทุกข์ของเรา แต่เป็นความทุกข์ของเขา เพราะทุกอย่างที่เขาทำ มันคือปมด้อยของเขา มันคือปมความทุกข์ของเขาเหล่านั้น แต่เขาเนี่ยเห็นเราเป็นกระจกสะท้อนบางอย่าง จึงทำบางอย่างให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพื่อที่จะสะท้อนความทุกข์นั้นในใจของเขาให้ออกมา ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าใครบางคนเนี่ยไม่มีความทุกข์ในใจมากมาย แล้วเขาเนี่ยจะปล่อยความทุกข์ให้กับคุณได้ยังไง ถ้าใครบางคนเนี่ยที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความเจ็บปวดมากพอ เขาจะพูดถึงเรื่องความเจ็บปวดให้กับคุณได้อย่างไร จริงไหมครับ การที่ใครบางคนทำลายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การเงินการงานกับคุณ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคุณ การสื่อสารกัน บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาทำอย่างนั้น คนส่วนใหญ่มักจะให้จิตรู้สำนึกทำงานมากกว่าจิตใต้สำนึกเสมอ ทำบางอย่างที่ตัวเองยอมรับว่ามันเป็นปมในอดีต บางครั้งคนเหล่านี้ไม่รู้ตัวเอง จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารมากกว่าครับ แทนที่เราจะไปโกรธเกลียดหรือน้อยใจ ใครบางคนอาจจะโหยหาความสำคัญในชีวิต ใครบางคนอาจจะโหยหาความรักมาทั้งชีวิตของพวกเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เขาเหล่านั้นคิด พูด ทำ หรือรู้สึกกับคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนครับ อย่างที่บอก จงจำไว้เลยว่า เมื่อเราเนี่ยได้รับคำพูดจากใครบางคน ได้รับความเชื่อความคิดจากใครบางคน จงคิดตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเขาส่งมาให้เรา เช่น ถ้ามีใครบางคนบอกว่าคุณไม่เก่ง ให้แปลความหมายไปเป็น ฉันเก่งมาก ถ้ามีใครบอกว่าคุณไม่ดีพอ คุณนี้มันไม่เอาไหนเลย ให้บอกว่าฉันเก่ง คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเองไม่ได้เป็นคนที่เก่งและโดดเด่น คนอื่นจะมาคอยใส่ร้ายคุณทำไม คนอื่นจะมาคอยทำร้ายคุณทำไม ก็เพราะคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากยังไงล่ะครับ เขาถึงต้องมายุ่งกับชีวิตคุณ เพราะเขาทนไม่ไหวที่คุณเป็นคนสำคัญ เพราะเขาทนไม่ไหวที่คุณอยู่ตรงนั้น แน่นอน บางอย่างของเราอาจจะเป็นกระจกสะท้อนปมในอดีตของใครบางคน และทำให้ใครบางคนต้องมายุ่งกับเราตลอดเวลา ถ้าเราไม่ดีจริง ถ้าเราไม่ดีพอ ใครบางคนจะคอยเตะตัดขาเราทำไม แต่ทั้งหมดนี้จุดเริ่มต้นมันก็มาจากความรัก เพราะเขารักคุณครับ เขาจึงต้องเตะตัดขาคุณ บางคนบอกมันเป็นความรักตรงไหน คุณต้องเข้าใจว่าใครบางคนมีความรัก แต่แสดงความรักไม่เหมือนกัน พ่อแม่ด่าลูกแปลว่าพ่อแม่ไม่รักลูกไหมครับ เปล่า คุณตาคุณยายตี ตีหลานแสดงว่าไม่รักหลานไหมครับ เปล่า การที่คนบางคนทำอะไรบางอย่าง ก็เพื่ออะไรบางอย่างแค่นั้นเอง ในชีวิตของคนทุกคน ไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดี ไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่มีปม แต่หลายคนที่ติดอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าตัวเองติดอยู่ตรงไหน ในเรื่องของความรู้สึก คนที่โชคดีก็สามารถออกมาจากมันได้ คนที่โชคร้ายหน่อย ก็อาจจะต้องอยู่ตรงนั้น จงปล่อยทุกข์ให้อยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ที่ใครบางคนสร้างให้กับเรา สภาพแวดล้อมสร้างให้กับเรา หรือใครก็ตาม ปล่อยมันไว้ตรงนั้น แล้วค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ เดินไปด้วยใจที่เปี่ยมด้วยคุณค่า ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ ให้พูดกับตัวเอง ฉันอยู่ตรงนี้ ปัจจุบันนี้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เราไม่รับทุกข์ เรารับแต่สุข จงบอกตัวเองว่าถ้ามีช้อยเลือกระหว่างความทุกข์กับความสุข จงเลือกช้อยที่เป็นความสุข เพราะความสุขจะทำให้เราสามารถที่จะเจอชีวิตที่ดีและยอดเยี่ยมได้ ไม่มีใครอยากจะจมกับกองอึที่เป็นความทุกข์นานๆหรอกครับ แต่ถ้าเราคุ้นเคยชินกับการรับทุกข์จากใครบางคน มันก็จะชินอยู่อย่างนั้น จนมันทำให้เราด้อยศักยภาพ แล้วก็ชอบจะคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ไม่มีอะไรเลย ไม่คู่ควร มนุษย์ทุกคนมีทรัพยากรทุกอย่างที่เรียกว่าความเก่งอยู่ในตัว แต่มนุษย์แค่ไม่มีสภาวะ มนุษย์แค่มีสภาวะที่ไร้พลังเท่านั้น จึงไม่สามารถบอกได้ว่า ฉันเก่ง ฉันดีพอ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้น ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นเถอะ เมื่อความทุกข์มันเกิด มันก็เกิดแล้ว แต่มันก็แค่อยู่ตรงนั้น หนึ่งนาทีผ่านไปก็กลายเป็นอนาคต สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอดีต ถ้ามีช้อยระหว่างการหยุดและไปต่อ จงเลือกการไปต่อเสมอ คุ้มไหม ถ้าคุณจะต้องพังเพราะคำพูดใครบางคน คุ้มหรือเปล่า ที่คุณจะต้องพัง ทั้งชีวิตเพียงเพราะการกระทำของใครบางคน คุ้มไหม ถ้าคุณจะต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเหล่านั้นเคยรับรู้ไหมครับ เปล่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณ อาจจะเป็นคนรัก เจ้านายหรือครอบครัว แน่นอนมันไม่คุ้มครับ คุณสร้างทุกอย่างมากี่ปีแล้ว คุณทำทุกอย่างมากี่ปีแล้ว คุณพยายามอดหลับอดนอนเพื่อจะสร้างชีวิตของคุณให้ยอดเยี่ยม คุณพยายามทำงานให้หนักที่สุดเพื่อจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม เรายอมได้ไหมครับ ที่ใครบางคนจะต้องเอาความฝันของเราถุยน้ำลายใส่ แล้วก็เอาเท้าบดขยี้ คุณยอมได้ไหมครับ ที่จะต้องเป็นอย่างนั้น และหลายคนมีความโกรธ เกลียด หรือน้อยใจที่ใครบางคนทำอย่างนั้นกับเรา จงจำไว้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องโต้ตอบ ชีวิตที่มีความสุขและสงบสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การโต้ตอบ การโต้ตอบเป็นเพียงการกระทำของผู้โง่เขลาเบาปัญญา เราจะไม่โต้ตอบใคร เพราะเราเป็นปัจเจกบุคคล เป็นปัญญาชนที่มีสติปัญญาแล้ว หน้าที่ของเราทำชีวิตเราให้ยอดเยี่ยม ลงมือทำทุกวัน ด้วยจิตใจที่เป็นกุศล เป็นบวก คิดดีพูดดีทำดี ลงมือทำพัฒนาตัวเองให้ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตนี้ แล้วคุณจะรู้เลยว่า คนเหล่านั้น คำพูดเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้น มันมาเพื่อผลักดันคุณ ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณถูกฉุดรั้งลงไป จำไว้เลยนะครับ พายุไม่ได้มาเพื่อกวาดล้าง ให้เราเจ็บปวด แต่พายุมาเพื่อทำให้เราเห็นภาพชัดอะไรบางอย่าง ว่าท้องทะเลที่เป็นฟ้าหลังฝน มันสวยอย่างนี้นี่เอง ว่าท้องฟ้าที่เป็นฟ้าหลังฝน มันสวยอย่างนี้นี่เอง ทุกครั้งที่คุณผ่านเหตุการณ์ในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จงมองไปให้เหนือสถานการณ์ที่เจออยู่ แล้วคุณจะค้นพบว่า ชีวิตของเรามันมีมิติที่ยอดเยี่ยมมากกว่านั้น จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร เรามักจะค้นหาความหมายของชีวิตเมื่อเราเจอปัญหาเสมอ หยุดค้นหาว่าความหมายชีวิตคืออะไร แค่คุณตื่นนอนขึ้นมา แล้วมีลมหายใจ นั่นคือความหมายที่ชีวิตคุณมีครับ และการที่คุณได้ทำบางอย่างเพื่อโลกใบนี้ ได้ส่งคุณค่าผ่านสินค้าและบริการ ผ่านการทำงานของคุณในโลกใบนี้ นั่นก็คือความหมาย คำพูดคุณหนึ่งคำ การทำงานของคุณหนึ่งครั้ง การพูดของคุณหนึ่งครั้ง สามารถส่งแรงกระเพื่อมให้กับผู้คน ให้มีสุข คิดดี และตระหนักรู้ได้ ชีวิตของคุณมีประโยชน์กับโลกอีกมากมาย เพียงคุณส่งมอบคุณค่าเหล่านั้นสู่ผู้คนและโลกใบนี้ โลกก็จะอ้าแขนต้อนรับคุณ ไม่จำเป็นต้องสำเร็จเพื่อใคร ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ชีวิตมันยาวนานพอ ที่จะยืนหยัดอยู่ในความสุขสงบและความร่ำรวย จงอย่าพิสูจน์ตัวเองกับใคร ไม่ว่าจะเป็นความเก่งหรือความรวย เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ เพราะเราถูกออกแบบโปรแกรมมาให้ร่ำรวยอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมา เราเอาชนะอสุจิเป็นล้านตัวเพื่อเกิดเป็นมนุษย์ ความหมายของการเป็นมนุษย์คือการทำสิ่งดีงามบนโลกใบนี้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณตายลงไป คำประกาศของคุณที่ญาติพี่น้องจะประกาศอยู่ที่งานศพคืออะไรครับ ถ้าคุณเป็นคนไม่ดี คุณทำสิ่งไม่ดีในโลกใบนี้ เขาก็จะประกาศถึงความไม่ดีของคุณ ใช่ไหมครับ นึกภาพตามโอป้าอีกครั้งนะครับ ถ้าวันนี้คุณเสียชีวิตไป แล้วคุณนำความดีงามแก่โลกใบนี้ ผู้คนจะประกาศศักดาของคุณ ประกาศความดีงามของคุณ ใช่ไหมครับ อาจจะขออนุญาตเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราเปรียบเทียบเพื่อให้คุณเห็นภาพว่า วันนี้สิ่งที่จารึกแก่โลกก็คือความดีงาม ยกตัวอย่างทำไมเรายังพูดถึงสตีฟ จ็อบส์ ทำไมเรายังพูดถึงไอน์สไตน์ โทมัส อัลวา เอดิสัน ทำไมเรายังพูดถึงมหาตมะคานธี ทำไมครับ เพราะเขาหลายคนเหล่านี้ก็เป็นคนที่เสียสละเพื่อโลก ทำคุณค่าบางอย่างแก่โลกใบนี้ นั่นคือการที่มีความหมายแก่ชีวิตครับ คุณเกิดมาเพื่อบางสิ่งเสมอ ชีวิตของเราทุกคนเรามักจะเกิดขึ้น เรามักจะคิดว่า เอ๊ะ เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตสนุกสนาน กิน ถ่าย ปฏิสัมพันธ์กัน ปฏิสนธิกันแล้วก็ตายลงไป คนส่วนมากคิดอย่างนั้นครับ จึงมีชีวิตอยู่แค่นั้น มีชีวิตที่ว้าวุ่นใจ ไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวย มีความทุกข์ความกังวลใจ แต่ถ้าชีวิตคุณเกิดมาเพื่อชีวิตอีกหลายๆชีวิต นั่นคือความหมายของชีวิตครับ ผู้ที่สงบสุข ผู้ที่สำเร็จบนโลกใบนี้ คุณเห็นได้ชัดครับ บิลเกตร่ำรวยแล้วสร้างมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้คน โทนี่โรบินร่ำรวยแล้วสร้างมูลนิธิเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องผู้คน และเศรษฐีบนโลกใบนี้อีกมากมาย เขาเคยทุกข์เหมือนกันครับ เขาเคยถังแตกเคยล้มละลายสำหรับบางท่าน แต่เขาก็แค่ปล่อยทุกข์ให้อยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็แค่อยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบันนี้ การอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งที่ฟังง่าย แต่ไม่ได้มีใครทุกคนที่ทำได้ เพราะจิตใจของเรามันมักจะเวียนแวะไปที่อดีตเสมอ แวะเวียนไปตรงจุดที่เป็นความเจ็บปวดเสมอ เราก็แค่คุ้นชินครับ เพราะว่ามันเจ็บแบบเดิมๆซ้ำๆ แต่ความเจ็บนั้นมันอาจจะมีประโยชน์แอบแฝงจึงทำให้คุณคิดแบบนั้น แต่แน่นอน มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลายเป็นคนร่ำรวยหรือคนสำเร็จไม่ได้ ถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้น มันก็แค่ความทุกข์ จำไว้เลยว่ามันก็แค่สิ่งนั้น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จงใช้คำพูดนี้กับตัวเอง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเลย แล้วฉันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้ เวลานี้ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุด นั่นคือภาวะที่คุณมีความสำเร็จสูงสุดแล้วในชีวิต เลิกค้นหาความหมายของชีวิต และลงมือทำชีวิตให้ยอดเยี่ยมในทุกๆวัน เป็นคนที่ดีที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดแก่คนทุกคนที่ได้พบเจอคุณ เขาจะโชคดีที่ได้พบเจอคุณ ได้ใช้สินค้าและบริการกับคุณ จงเป็นคนที่ยอดเยี่ยมคนนั้น แล้วอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด คุณสามารถผ่านความทุกข์นี้ไปได้ อนุญาตให้ชีวิตคุณมีความสุขในตอนนี้ จงเปิดรับ เปิดรับ จงมองโลกในมุมใหม่ เห็นความสวยงามอันไร้ขีดจำกัดของโลกใบนี้ คุณมีความหมายต่อโลกใบนี้ และโลกใบนี้ก็มีความหมายต่อคุณ จงยืนหยัดเพื่อทำสิ่งที่ดีงาม และใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ช่วยเหลือผู้คน แบ่งปันคุณค่าสู่ผู้คน รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ทำมันลงไป รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ผลิตความคิดดีๆให้กับผู้คน หรือทำสินค้าและบริการออกสู่ผู้คน คุณเป็นผู้ถูกเลือก จากโลกแห่งความไร้ขีดจำกัด คุณดีพอและยอดเยี่ยม คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและดีพอ อนุญาตให้ตัวเองเปิดรับ ความสุข ความสงบ ความมั่งคั่งร่ำรวย จงปล่อยทุกข์ให้อยู่ตรงนั้น แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองตรงนี้ ปล่อยออกไป ปล่อยออกไป เบาสบาย แล้วอยู่ตรงนี้กับปัจจุบันนี้ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่สุด ฉันโชคดีที่สุด โอปป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ และสำหรับพี่ๆหลายท่านนะครับที่อยากจะได้ชุด Mindset นะครับเพื่อเอาไว้ฟังนะครับจะเป็นตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนที่สะดวกเพื่อให้เรานะครับจิตใจเราผ่อนคลายสบายนะครับเป็น เอ็น แอล พี Mindset ทั้งหมด ห้าสิบห้า Mindset นะครับโอป้ามีคอร์สออนไลน์ที่เป็น audio ที่ชื่อว่า The Magic สาม นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักรู้นะครับเกี่ยวกับมุมมองของโลกมุมมองของชีวิตครับตัวนี้เนี่ยเป็น audio ที่ฟังได้ทั้งในและต่างประเทศนะครับเป็นคอร์สออนไลน์คุณกดเข้ามาแล้วฟังได้เลยมันจะช่วยให้คุณนะครับมีความคิดที่ถูกต้องอยู่ในกรอบอันนี้เป็น เอ็น แอล พี ทั้งหมดไม่สามารถหาฟังได้ตาม Google หรือช่องทาง YouTube ใดๆนะครับเป็นสิ่งที่โอป้าเรียนมาและอันเนี้ยโอป้าเองก็ฟังเองนะครับทุกๆเช้าทุกๆเย็นเพื่อสร้างมุมมองที่ถูกต้องเพราะบางทีเวลาที่เราเจอปัญหาและเราคิดผิดคิดไม่ถูกต้องมันก็จะทำให้เรานะครับหลงทางได้ audio ตัวนี้จะช่วยให้คุณอยู่ในร่องในรอยของความคิดที่ถูกต้องแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันรวมถึงทางออกด้วยนะครับตัวนี้มี ห้าสิบห้า audio นะครับสามารถลงทะเบียนนะครับได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ ขีดลบตรงกลาง อี เอส เอ เอ็น หรือ inbox ที่เพจโอปป้าอีสานนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ฟังหนังสือเสียงนี้ท่านใดที่สนใจสามารถทักไปยังช่องทางต่างๆได้นะครับ ในราคานะครับพิเศษปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรามีราคาพิเศษสำหรับช่อง YouTube ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ สามารถทักไปได้นะครับชื่อ The Magic สาม ครับ เวลาที่คุณใช้ The Magic สาม ฟังสามารถฟังได้ทั้งครอบครัวนะครับฟังทุกเวลาตามต้องการฟังวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสอยู่แค่ความคิดนั้นมันเป็นความคิดที่ใช่ ฟังตอนเช้าหรือเย็นก็ได้โฟกัสอยู่แค่นั้น เข้าใจอยู่ตรงนั้นและอยู่กับปัจจุบันนั้นขอให้คุณพบแต่ความสุขเมื่อฟัง audio นี้สวัสดีครับ